ขอกันกรีบหนาเลือบไปลูกภาพมากค่ะบาด์ดไม่พี่น้องเย้ยเป็นอย่างดี่เนาะไม่พี่น้องเคยเห็นบน่นี่เนะาะมัเด็ดกาแฟสุดๆอันนี้มันเพิ่งถ่ายกำลังเก็บมาใหมา่เนาะอันนี้มันเดิมเสียงเด้ดำๆเนาะบรรยากาศเย็น กะดีคัะหนาวเย็นโอ้อันนี้กระแห้งเดินเริดกาแฟอยู่บ้านน้องเมฆเด้อไอ้ี่น้องสวัสดีสวัสดีพ่อจุกุที่คนเนาะนี่เริดกาแฟแห้งนี่ก็มาบ้านน้องเมฆคือเก้าไอ้ที่หน่อยเนาะเลยแวะมาเยี่ยมยามทั้งแม่ทั้งพ่อเพื่อนเนาะตัวพอตัวแม่เพื่อน นี่ถึงกำลังเก็บไม้เลยเพื่อนพี่น้องเลยเนาะอืมจ้ะมันเย็นมูเย็นตลอดปีเหรอวะอู้อยู่บ่ได้ดอกเฉลยเพิ่นเนาะขนาดเย็นอยู่บ้านห้าด้ำเดือนหนึ่งกับป้าอยู่อยู่ยากนะนะรมแบบจี่แบบซักเสื้อพองเสื้อผ้ากับปิวตกไปบดแบบนี้เนาะเพิ่นซานเนาะเพิ่นจ้ะเย็นดีอ่านี่ไงชุดชุดเลยนี่มัเด็ดกาแฟ มันหวานว่ะโอ้มาเลกจ้ะเอ izer, oh. <S <s look, ๊จ้ะเอ๊สว okay. okay. ัสดี้ว่าปักทุยาทุยาสวัสดี้ว่าปักเได้เก๋งงามยนีอ๋อไยนะกมาสดีปุ๊บ่โดสวัสดีก่อน cho bà đi mẹ bao nhạc mẹ bỏ nè 1, 2, 3 mẹ ơi bà. bỏ nè mẹ tu ở ở đây phuong nhiều đi nhau thì rút bung đi nhau khẩn nhau khẩn chỉ hiệu khẩn hiệu nhau mà rồi chắp gì chắp gì bơm, chắp bùa mà thằng nặng chắp u bun cả hắc bà hiểu gì ba ba mươi mươi, áo sọc ăn bò ơ oh, mẹ bà tít cần nè à đưa mẹ thử thả ơ à sờ bà, bà đi ba rút nữa ngưng cột ดามาย่งมนีนะดาบ้านไผมมากาแฟเอมนี่นนองว่ามากาแฟกาฟมดดมุดได้มุดได้นตู้ยังหเนาะเฮ็ดไดเฮ็ดบอดมาหงตู้ทิมตู้ขายเงินได้นะไปถางแดดอููไปพ้

เอาฟอืเเอาใหมมาเบิงเาเอาฝากมิตูบิวมฝากมตู่เบิงเมฝากมิตูของฝากเอามาเบิ่งเนาะมเคยเห็นเล่นันนี่อันนี้ยังไม่ได้เก็บเาแม่นี่ให้รถละเอาดิเช็ดรถักตาไ้เด้อ อู้น้องไงให้เป็ดได้เป็ดกลับกลับเลยอาพี่ดไแมเมื่อกี้นี่คือเม่น้องเมฆเนาะใครพี่น้องเอ้ย เป็นแบบใจดีบินขอกินน้ำทีเรียบร้อยเลยเนาะบิวเนี่ยเบี้ยมันนะปิวปูนิวปูนิวอืมไปๆไปขอขนมไปมือน่ะแม่บอกว่าจะไปบายกาแฟมีตัวมันคล้ายๆมีตัวนะมาไหมหนาวเลยเฮ้ยแม่มาปาปายปาปายยงเย็นเนาะ สวนกาแฟไปๆเอาชิชูเปียกเช็ดไปแบวดื่มเลยหมอกาแฟเจ้านึ่งเฮ้ยบิวมันจะโชคคบเจ้าลูกให้แบบบดดึออกไปเรื่อยแบบบดทำไม เอไ้มากาแฟกันจะมาหนาลูกป่นอตะเัเต็มงอยู่ไปไอมคุยกับพ่อแม่อยู่ในล้ไมาคุยไปนักไปไปโดนไปไปเปาม่กวนไปหลังรถไปไหลังรดไปไปหิวเอาหิวน้องยอนน้องยอนน้องเออ ตัวสีหายเพื่อนมองแล้วไม่ไม่เลยหมอกาแฟไปมีนาเลยน,นี่เ้เหรอไปไปงรถไปโอ้ไก่สัต แทกแทกแทกอัานนั้นได้เน่ตากจากไม่คอนยังไม่กลัวดไม่กวัมากาแฟแทกะได้ผลสิเก็ตีงตากหึงแต่ว่าเนาะช่วยอยู่ว่ารังปลลุังบ้ารังบ้กถามัวาต่

มอกเด้อโซเลยฟิลองอสีผ้าเราบริเวณเนาะอันนี้ก็คือตรงของขามเนาะนั่นเป็นปั้นมันเก่าทางหยากทางใหญ่ติดกันเลยเนาะนี่มันคือหัวยังอันนี้ของของเจ้าบ่อดูว่าของมีน้องเมิ่นี่เนาะเดินของเจ้าบ่อดูว่ารับปุ๋ยยังต้นยังอันนี้ค่ะ ต้นอยังก็อันนี้ด้หลายแต่ว่ายามยามนี่ยามได้มันสิบ่มีเนาะพี่น้องยป๊าดเลยพี่น้องเบี้ยมะเขือกําลังสิปลูกขุดคมปลูกอยู่เนาะบ้านเพิ่นก็บ่คือกันกับบ้านเฮาพี่น้องบ้านเฮาอยู่แบบากาศนาวอยู่แต่ว่ามันแห้งแรงเนาะแต่ว่าน้องเมฆนี่ เย็นชุ่มชื่นเป็นพักหอมได้เนาะทางเมงนน่เพันหวานได้เนี่ยขลินง่ามดีสุดเอยเนาะขลินแบบแดบงบผู้ผู้คืออาขลินผู้เขาเนาะปูอย่างก็ง่าแบบนี้นะปา๊าตระก,กาเพชดมาเด็ดกาแฟักบัวพักหอมพักเซรัสและปูแจนะดอกไม้น,มนะ ต้นมะฮุงอ่ะมีมากนึงเนาะไมบ่บ่อยากตาบ่เีเราเรื่องตายแล้วเย็นหลายามาเบิ่งอืผักอันนี้ผักีฝรั่งเต็มมองปลูกมองนั่น เข้บไปงในพู่นกมี่ก็เนี่ยหัวชิคงหัวชิไข่เนาะอันนี้ก๊กแก้วบางกรอนหน่อยๆก๊อกหมักกระเสร็จเดี๋ยวก๊กมักอ๋อมัแข่งก๊กหมักแข่งเป็นไงเนี่ก๊อกอันหมักอโบรโคโลกอะไรเนาะไปเบิ่งหมองพอเตียงแดนมาปะไปปะ

มันคือลายแทบบานนี่ลายเล็บมันคือบานจะมีอย่างเลยลายแทบบานนี่เ <c oughs> ดี๋ยวบายของประตูระดัอเฮ็ดเฮ็ดประตูมมตื่นปไปต่อไปต่อนะไปสนงจักภาพเพื่อนใหม อยากหาไปเจอกับเมื e ่อยขึ้นเขาได้ไหมฉนับส uh. okay. ือตายที่ต้องเที่ยวต่างจิชืเสือตายปะเตียงพักไา้ยังนี่ค่ได้วิทางออกไปเรื่อยไปแต่ยาดอืมโอเคกดตบแทบหนึ่งจ้ะ

เคยมาไดกเถื่อไปที่นีงเออแตงเงือกครั้งแรกที่ได้เห็นฮะไปเพื่อนโอ้ไกขนาดเลยโอ้ห้องน้ำเฮ้ยห้องน้ำกันเนะ เดินไปเลยสสิงเนาะเจ็บดบเจ็บอันว่าเด็บครบนี่คนพี่น้องอ้าหนุ่มคือสินาวให้ไเ้ยไปไปยานงยานุงไปยานงจับก็ได้เนาะมาเป็นยังาให้น่ำบเห็นนี่ก่อนม่ได้เนาะไปไปไปจนขึ้นมาไ่ได้ด้นี่ มาไรบ้องขยันเนาะเฮ้ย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 เฮอ้ัน้ย่ายเนาะน่ะมได้นี่ว่าอู้หูลมันนะยานั่นทำไมข้คล้ๆเนาะโอ้โหโอ้ Mến, mình nhàm đi Mấy bạn nhìn nhầy đây vậy, muốn cốt phạt hơn nào à, nào ấy Ui Hãy đi <laughs> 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 แท่นี่วัสูงแท่เฮ้ยต้งไปเรียนาะงนหุ nee ่นว่าที่นั่งอยู่ยังม่ดูแค่นี้ Chào đừng chia mạnh tay nhanh quá Là phai Sang đi tận đi Ông một xe Ông một xe đi Ok, hồi nó mình sẽ thai tăng tài nó mẹ của rồi

ยูนิซายเพิ่์นจิขอรำลาไปก่อนพบก,กันคลิปหน้าเ้อพี่น้อยสบายดีแต่สวัสดี